สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟแฟ กะทะรั่วนะคะ ก็จะมาชวนทำ หอยเชลล์ ผัดเนยกระเทียมนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหอยเชลล์นะ แล้วก็จะมี กระเทียมสับค่ะ ต้นหอม อ่า พริกไทยดำ เนย เราจะปรุงรสด้วย น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตัดรสเกลือเล็กน้อย วัตถุดิบครบแล้ว ตั้งกระทะนะคะ แล้วเราก็ใส่เนยลงไปก่อนนะ พร้อมกับใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะคะ ผัดให้กระเทียมเหลืองนิดนึง แล้วก็ใส่พริกไทยดำ ลงไปผัดตามเลยนะคะ กระเทียมเริ่มจะเหลืองหน่อยๆแล้วนะ จากนั้นก็ใส่หอยเชลล์ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสชาติค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ โรยด้วยพริกไทยป่นอีกนิดนึง จากนั้นก็ใส่ต้นหอมโรยลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนู หอยเชลล์ผัดเนยกระเทียม ก็จะหอมเนย เสร็จแล้วเราก็ เทใส่จานเลยค่ะ